เช้านี้มีหลัก ธรรมะสั้นๆนะ ที่จะนำมาฝากกันในช่วงนี้ นะ สิ่งที่พระพุทธองค์ ได้ตรัสถึงความยาก นะ นะที่เท่ากัน สามประการ นะเพราะฉะนั้นความยากมีมากมายในโลกใบนี้ แต่ความยากที่ยากเท่ากันสามประการมีอะไรบ้างนะ พระองค์ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายเนี่ย ยากที่จะเป็นไปได้ ฉันเดียวกันนะ ที่ใครๆ จะพึงได้ความเป็นมนุษย์ นะนี่คือความยากประการที่หนึ่งว่ายากในการที่จะเกิดมาเป็นมนุษย์ ประการที่สองเนี่ยยากที่จะเป็นไปได้ฉันเดียวกันนะ ที่ตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะจะบังเกิดขึ้นมาในโลก นะนี่เป็นความยากประการที่สอง นะการที่จะมีพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้นะจะบังเกิดขึ้นมาในโลกนะ ความยากประการที่สามนะก็คือยากที่จะเป็นไปได้ฉันเดียวกันนะที่ หลักธรรมหลักวินัยนะอันตถาคตประกาศแล้วเนี่ย จะ รุ่งเรืองไปทั่วโลกนั่นแสดงว่าการที่พระสัทธรรมเนี่ยจะกระจายไปทั่วโลกเป็นความยากประการที่สาม พระองค์ได้ตรัสต่อไปว่าภิกษุทั้งหลายเนี่ย แต่ว่าบัดนี้ นะความเป็นมนุษย์ พวกเธอก็ได้แล้ว นะ ตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะ ก็บังเกิดขึ้นแล้วในโลก และธรรม และวินัยอันตถาคตประกาศแล้วเนี่ยก็รุ่งเรืองไปทั่วโลกแล้ว นะ ดังนั้นเพราะเหตุนี้ในกรณีนี้ นะพวกเธอพึงกระทำโยคะกรรมนะ โยคะกรรมหมายถึงการกระทำอย่างเป็นระบบนะเพื่อให้รู้ว่า อย่างนี้คือทุกข์ นี่คือเหตุให้เกิดทุกข์ นี่คือความดับแห่งทุกข์ และนี้คือความ ดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ดังนี้เถิด นะ สรุป นะพระสูตรนี้ก็คือนะความยากสามประการก็คือหนึ่งการได้ความ เป็นมนุษย์สอง พุทธเจ้าได้มาตรัสรู้และก็สาม พระสัทธรรมได้เจริญไปทั่วโลกนะเนี่ยเราผ่านความยากสามประการนี้แล้วเพราะฉะนั้นวันนี้ อย่าประมาท อย่าละเลย อย่าหลงลืม นะที่จะ ไม่มารู้ ให้ชัดแจ้งซึ่งอริยสัจทั้งสี่นั่นคือทุกข์ นั่นคือเหตุให้เกิดทุกข์ นั่นคือความดับทุกข์และความดับไม่เหลือแห่งทุกข์นะ นี่คือธรรมะสั้นๆนะที่นำมาฝากกันในช่วงนี้ ขอให้ติดตามธรรมะสั้นๆและมีประโยชน์นะในลำดับต่อไป และที่สำคัญ ให้กดติดตามด้วยครับ